สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุคน ปาดพี่น้องแม่นี่ยังมาเตะเห็ด <laughs> นายทองปึ้งเดิง มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เก็บเห็ดนำกัน เห็ดผึ่งหวาน มาคุณดอกหนึ่ง พาพี่น้องเขาป่าอีกแล้วพี่น้อง เพิ่งเขาป่าจ้ะเขาป่าก็มาเจอเลยนี่ดอก สวยๆ นี่อีกดอก Drei Stück. Sehr schön. นี่ป้าดอกนี่ยังงามพี่น้องมึงเนี่ย สุดสวย มีอีกวะ กุ๊ก ยกโป้ให้พระเอก เจอเห็ดสวยๆเป็นยกโป้ให้เลย
Nö.
<laughs> มาเอิ่นป้าอยู่ไปเก็บเห็ดพี่น้องไป ป้าก็ตามไปเก็บน้ำมุงจอยเป็นว่าเป็นพอเห็ดผึ่งหวาน อันนี้ บ่แม่นเห็ดผึ่งหวานที่พี่น้องนี่ ดอกใหญ่ปานเห็ดผึ่งหวาน เห็ดผึ่งเกาลักพอ เห็ดผึ่งเกาลักซะมาดอกใหญ่เลย
Da ist noch ein kleiner. Kleine Marone, große Marone und da hinten ist noch irgendwo einer, habe ich gesehen. Ganz zwei.
นี่ผึ่งหวานเอ้ยเห็ดผึ่งมันเกาลัก ตุ่มๆมันสิพี่น้องปีนี้เห็ดผึ่งเกาลักนี่ดอกงามงาม Dinge die zu groß, sind zu groß. Da hinten auch so schon zu groß. ดอกนี่ นิ่มแล้วจ้ะบ่ได้ พูนดอกหนึ่ง คือกันเอาแล้วบ่เอา ปล่อยไว้เนาะจ้ะ อันเพิ่นว่าถากแทะไปจนนั้นแล้วฉันว่าก็ยังถือว่าได้อยู่จ้ะ เดี๋ยวเรามาตัดขาเลยบัดนี้ นี่จ้ะพี่น้อง ใกล้ๆกันนี่จ้ะนี่ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายด้วยจ้ะเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ คุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ด้วยจ้ะพี่น้อง งัดมาปีกัน ถือว่าโชคดีที่พี่น้องเข้าป่ามามาอัน พ้อเห็ดเลยนะจ๊ะ เพราะว่า ป่านี่นี่ปกตินี่ คนมาประจำจ้ะ ดอกนี้ไหม จ้ะ เพราะว่าป่านี่จะอยู่ใกล้เมืองอันป้ายุเนาะจ้ะพี่น้องใกล้หมู่บ้านที่ป้ายุอยู่เนาะ คนก็จะ เข้ามาเรื่อยๆไหม ถือว่าเฮาโชคดีเฮา มามื้อนี้คนบ่ยังยังบ่ทันได้มานะจ๊ะ เสียนดินนี่พี่น้องเหลืองๆต้องตัดออกนะจ๊ะเพราะว่าเอาไปบ้านเฮาก็สิไปตัดออกนะจ๊ะเนาะ ตัดไว้ป่าโอ้ยสวย ถือว่าหมานอยู่เนาะพี่น้อง เป็นสัญญาณที่ดีแล้วเข้าป่ามากกับมาพ้อเห็ดผึ่งหวานเลยไปไปต่อจ้ะ สวัสดีค่ะพี่ดาวอยู่ที่สุดสุด เดี๋ยวไปตัดขากันมานี่พี่น้อง ตัดขาแล้วจะไปต่ออู้ เฮียไอ้น่ะ มุช อ๋อพี่น้อง โอ้
Nein, ich muss auch klein gucken.
เนี่ย
Nicht so groß. Da oben umschwenken. Ja, schon rote.
อือฮึ
Auch so klein.
โอ้แฝดพี่น้องแฝด แฝดสวยๆ กลุ่มนี้อยู่ใกล้กันนั่น อันนี้กลุ่มที่สอง ว้าย กลุ่มที่สองจ้ะพี่น้อง โอ้
Gehst du dann so lang, hä? Ja, ich geh mal sitzen.
Wo, wo hast du ge... Ach so.
Du hast noch viele, ich hab keine.
Da, da hast du schon geguckt, ja?
อันนี้เห็ดผึ่งหัวส้มจ้ะพี่น้อง อุ้ยอวบตุ๊ปุ ใส่ตะกร้าเลย จ้ะ ไปต่อจ้ะพี่น้อง ไปต่อจ้ะ ได้แต่ดอกจ้ะ ครึ้มคือฝนตกนี่พี่น้องเอ้ย ครึ้มคือฝนตก จ้ะ เฝ้าเก็บแล้วพี่น้อง พ้อเห็ดลมแบบนี้หลายดอกแล้วพี่น้อง เห็ดเขาหนักหัว <laughs> หนักดอก หนักอีหลีเด้พี่น้องเนี่ย พูดอะ เบิ่งแต่เสียง เออ ดอกก็แน่นแน่นขาก็แน่น สุดยอดเลยเก็บเห็ดมื้อนี้แม่พี่น้องมันอีหลีจ้ะ งามงามเห็ดมื้อนี้ได้งามอีหลีคุณน่ะ ดอกนี้ก็สวย นี่ห้อยถากแทะ แต่ว่าก็สุดสวยเลย ดอกนี่พี่น้อง ปาดปาดปาด เฮ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อเก็บเห็ดนำกัน เก็บรัวๆฟินๆอีกแล้วมื้อนี้ สุดยอด ฟังแต่เสียง โอ้ยอีกดอกอยู่ใกล้ๆกันนะพี่น้อง ไปต่อจ้ะ สุดยอด อีกดอกพี่น้อง โอ้ยเก็บเห็ดมื้อนี้คือมันเด้อฮะนี่ บ่นึกบ่ฝันว่าสิอันมีเห็ดผึ่งหวานให้เก็บแม่พี่น้อง ป้ายุมาเลาะเบิ่ง อาทิตย์ที่แล้วนี่ก็ บ่มีเห็ดเนาะจ้ะ มาอาทิตย์ที่แล้วมาผู้เดียวนะ เอ้ยถือว่าสุดยอดเลย มาพ้อแบบนี้ ใกล้ๆกันเมื่อกี้จ้ะ เขา เห็ดเขาขึ้นใกล้ๆกันก็จะแม่นดอกคือกันเนาะพี่น้องเนาะไปเก็บใส่ตะกร้าเลยบัดนี้ พอแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้เก็บเห็ดผึ่งหวานโอ้ยจะแม่นมัน สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องแล้วค่ะพี่น้องป้ายุขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายเด้อจ้ะเด้อที่มาเก็บเห็ดนำป้ายุกับลุงจอดมาเด้อพี่น้องเด้อมาเอาเห็ดผึ่งหวานไปแกงเห็ดผึ่งหวานนี่แกงแซ่บ เห็ดห้าดาวเลยล่ะจ้ะนี่เนาะ ป้ายุขอให้พี่น้อง เอฟ ซี จงมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขสุขคนเด้อจ้ะพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลุงจอดเด้อจ้ะพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้า